สวัสดีครับผมนะครับ ก็กลับมาพบกับช่างเสืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ช่างเสือนะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามช่อง YouTube ของช่างเสือนะครับช่างเสือมีช่องช่อง YouTube นะครับเพจใน Facebook กลุ่มใน Facebook นะครับ ชื่อเดียวกันเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ติดตามอย่าลืมไปติดตามกันนะครับ ที่ผ่านมานะครับมีเพื่อนๆนะครับ ได้ถามเออได้ inbox ถามช่างเสือเนี่ยมาเยอะมากเลย เกี่ยวกับการใช้งานสีปัญหาสีต่างๆนะครับ รวมทั้งสินค้าในการใช้งานสีนะครับ แต่มีคำถามหนึ่งครับ เด็ดมากเลยนะครับเขาถามว่านะครับ ช่างเสือคะ สีรองพื้นที่ใช้อ่ะกับสีทับหน้าเนี่ยเป็นคนละรุ่นกันได้ไหมว้าคำถามนี้อาจแบบเฮ้ยมันดูเหมือนธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดานะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับ การเลือกใช้สีนะครับ จริงๆเลยนะ ควรที่จะเลือกเป็นสีเกรดเดียวกันนะครับ ถ้าเรามีงบประมาณพอ มีงบประมาณสูงนะครับ ก็ใช้สีรองพื้นเกรดสูงไปเลย สีทับหน้าเกรดสูงไปเลยนะครับ แต่เราบอกว่าเฮ้ยไม่ค่อยมีเงิน เอาแค่เกรดกลางๆก็พอ ก็โอเคก็เป็นเกรดกลางๆ สีรองพื้นเกรดกลางๆ สีทับหน้าเกรดกลางๆนะครับ แต่ถ้าบางคนนะครับ แบบว่าเฮ้ยอยากอยากแหวกแนวอะนะครับว่าเฮ้ยสีรองพื้นเนี่ยไม่ได้ใช้เกรดดีหรอก เอาแค่เกรดข้างล่างก็พอ เกรดธรรมดาก็พอ ทาไปเป็นสีขาวๆมันอยู่ข้างในไม่เป็นไรหรอกนะครับ ส่วนสีทับหน้าเนี่ยเอาเกรดสูงๆไปเลยแบบโอ้โหทนแดดทนฝนแบบดีเยี่ยมนะครับ ถามว่าถ้าเราใช้แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นว้านะครับช่างเสือต้องขออธิบายก่อนว่านะครับสีรองพื้นมีประโยชน์อะไรนะครับ ก็คือหนึ่งถ้าเป็นบ้านใหม่เนาะก็คือหนึ่งป้องกันด่างจากปูนสองเสริมสร้างการยึดเกาะนะครับสามเอ่อเขาเรียกว่าลดการดูดซึมของพื้นผิวนะครับ ถ้าเราใช้สีรองพื้นที่เกรดต่ำๆเกรดล่างๆนะครับ ก็คือประสิทธิภาพการยึดเกาะเนี่ยจะต่ำจะน้อยนะครับยกตัวอย่างเช่นเอ่อเราใช้สีเกรด Four Seasons นะครับ สมมุตินะของ toa เนาะส่วนที่เป็นบ้านใหม่นะครับ เป็นผนังปูนฉาบใหม่เลยนะครับ สีรองพื้นจะเลือกของ toa Four Seasons ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าดูกันตามคุณภาพเนี่ยของเขาเนี่ยจะรับประกัน แปด ปีทั้งระบบก็คือรองพื้น Four Seasons ทับหน้า Four Seasons เนี่ยเขาจะสินค้าเขาเนี่ยจะรองรับอยู่ที่ แปด ปีนะครับ แต่ถ้ารองพื้นอ่ะเราเลือกเป็น Four Seasons เนาะทาปูนมาเลยหนึ่งรอบปุ๊บสวยๆเลยนะครับ แต่สีทับหน้าเราเนี่ยครับ เราไม่อยากได้ Four Seasons อ่ะ เราอยากได้มากกว่านั้นอ่ะเช่นเป็นเป็นเรื่องของตัว Super Shield ซึ่ง Super Shield เนี่ยก็สีเกรดสูงนะครับ ถ้าดูจากคุณภาพเนี่ยก็รับกันอยู่ที่ สิบห้า ปี รองพื้น แปด ปี สีทับหน้าเนี่ยรับกัน สิบห้า ปีนะครับ มาทาด้วยกันนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้ามองในส่วนของการรับประกันเนี่ยนะครับ ในส่วนของคุณภาพสีเนี่ยมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเฮ้ยรองพื้นเนี่ยจะอยู่ได้ แปด ปีนะ แต่สีทับหน้าอยู่ได้ สิบห้า ปีนะนะครับโหสีนั้นแบบทนแต่ทนอย่างดีมากเลย แต่สีรองพื้นเนี่ยอยู่ติดข้างนอกยึดก่อนจะแค่ แปด ปี ถามว่า สิบห้า ปีที่มาทาทับเนี่ยมีประโยชน์ไหม ไม่มีนะครับ ก็คือสีรองพื้นเนี่ยอายุการใช้งานมันแค่ แปด ปีนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมต่างๆนะครับยึดเกาะโอ้โหสียึดเกาะได้แค่ แปด ปี แต่สีทับหน้าเนี่ย โอ้ป้องกันสีที่ดีเยี่ยม สิบห้า ปี แต่สุดท้ายพอเวลาผ่านไปนะครับ สีทับหน้าไม่เป็นไร แต่สีรองพื้นหมดสภาพก็สีก็ร่อนได้นะครับ ก็คือไม่มีประโยชน์นะครับ อีกเคสหนึ่ง อยากให้ยึดเกาะดีๆมากๆเลยนะครับ เลือกสีรองพื้นเกรดสูงเลยโอ้โหเกรดแบบ super shield เลยนะครับ แต่สีทับหน้าเนี่ยเลือกแค่ กลางๆ เช่นเอา Four Seasons นะครับที่ Four Seasons นะครับ ก็คือรองพื้นเนี่ยรับประกัน สิบห้า ปีเลย แต่สีทับหน้าเนี่ยอยู่ที่แค่ แปด ปีนะครับ พอระยะผ่านไปนะครับ แปด ปีปุ๊บนะครับ สีรองพื้นเนี่ยโหเกาะดีเยี่ยมเลยสีไม่ร่อนเลยนะ แต่ปรากฏว่าสีทับหน้าเนี่ยเริ่มเสื่อมสภาพเอามือไปลูบปุ๊บโอ้โหสีชอล์กขึ้นขาวเต็มมือเลยนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ work นะครับ ก็เป็นแค่ว่า เป็นการเลือกสีที่แบบว่า เกินความจำเป็นนะครับรองพื้นก็ไม่ควรที่จะเป็น สิบห้า ปีหรอกนะครับ ถ้าเราเลือกเป็น เอ่อเขานะระบบสีอะรองพื้นสีทับหน้าเป็น season เนี่ยก็ขอให้เป็นรองพื้นและทับหน้าเป็น four season ทั้งคู่นะครับ ไม่ควรเลือกอันใดอันหนึ่งให้มันสูงหรือต่ำลง นะครับเนาะ ถ้าบอกว่างบประมาณสูง แต่ถ้าถามช่างเสือนะว่าถ้าจะทาสีบ้านอ่ะก็คือเลือกตามที่เราสบายใจอ่ะนะครับอย่างเช่นบอกว่าเฮ้ย บ้านอยากจะทาแค่สักห้าปีพอพอผ่านไปห้าปีที่หกเนี่ยอยากจะทาสีใหม่แล้วนะครับ ก็ สีก็ไม่ต้องสึกไม่ต้องเลือกแบบสีเกรดสูงมากอ่ะเอาสักกลางๆก็พอนะครับพอถึงปีที่หกปีที่เจ็ดปุ๊บเริ่มเบื่อนะครับ ก็ค่อยทาสีใหม่ทับอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือแบบว่าโอ้โห ไม่อยากทาสีบ้านบ่อยๆเกรดสูงสุดไปเลยนะครับสิบปีสิบห้าปีเข้ามาทาใหม่อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่ว่าความต้องการของเพื่อนๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับเนาะโอเคนะครับ ใครนะครับสงสัยตรงไหนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สามารถ inbox ถามช่างเสือเข้ามาได้เลยช่างเสือตอบเองทุกคอมเมนต์ไม่ต้องห่วงเลยนะครับโอเคยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่างเสือด้วย สำหรับวันนี้ช่างเสือขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ